สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ใครนะครับที่กำลังมองหานะครับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ ได้รุ่นท็อปสุดขับ 4 เลขไมล์หลักหมื่นและที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับราคาพิเศษราคาย่อมเยาผ่อนถูกมากๆเลยนะครับ และก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะพาไปชมนะครับรายละเอียดนะครับ ทั้งภายในภายนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ preview นะครับรอบคันนะครับ ทั้งภายในภายนอกกันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 2.4 GT Premium นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อน 4 ล้อเลยนะครับ และคันนี้นะครับ มาในปี 2016 นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้น และที่สำคัญมีประวัติดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ คู่มือ book service นะครับ กุญแจสำรองมีให้ครบเลยนะครับ และนะครับราคาพิเศษวันนี้เหลือเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นเลยนะครับสำหรับราคานี้ก็มาพร้อมด้วยโปรโมชั่นของแถมจัดหนักจัดเต็มนะครับ ตามสไตล์ร้านไลออนคาร์ของเราเลยนะครับ และนะครับออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ จะได้ในส่วนของกระจังหน้านะครับ สีโครเมียมโลโก้มิซูบิชิและยังมีในส่วนของกล้องนะครับ 360 องศามาให้รอบคันนั่นเองนะครับ มีมุมมองหน้าหลังซ้ายขวานะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดขับ 4 จะได้กล้องมาแล้วรอบคันนั่นเองนะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับรอบคันเลยนะครับ ทั้งด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เปิดปิดแบบออโต้ด้วยนะครับ และคันนี้นะครับเรามีการอัปเกรดในส่วนของไฟหน้านะครับเพิ่มนะครับในส่วนของไฟเลี้ยววิ่งแบบ sequential นะครับไฟ LED ในตัวด้วยนะครับคันนี้นะครับใครได้ไปนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ พร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับสีตัวรถคันนี้นะครับจะได้เป็นสีดำนั่นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่ยอดฮิตยอดนิยมมากๆเลยนะครับสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ สีดำนี้สีที่ขายดีมากๆเลยนะครับ และนี่เลยนะครับในส่วนของล้อแม็กอัลลอยนะครับขอบ 18 นะครับคันนี้จะได้เป็นแม็ก two-tone นะครับแม็กตรงรุ่นรุ่นท็อปขับ 4 จะได้เป็นแม็ก two-tone แบบนี้ และคันนี้นะครับได้ยางใหม่นะครับโตโยนะครับปี 2023 เลยนะครับโหใช้ต่อกันได้อีก 2-3 ปีได้สบายเลยนะครับ ตุ่มยางดอกยางลึกๆเลยนะครับ และคันนี้อัปเกรดนะครับในส่วนของ ช่วงล่างนะครับ ในส่วนของโช้คอัพมาทั้งหมด 4 ต้นแล้วนะครับ เพิ่มความ หนึบนะครับให้กับตัวรถนะครับ ไม่มีโคลงเคงเลยนะครับคันนี้สมรรถนะตัวรถเพิ่มนะครับ มิติในการขับขี่ให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ และเขายังพับออโต้แบบนี้นะครับ และรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับ push start แล้วนั่นเองนะครับ กุญแจนะครับอยู่ในระยะนะครับ เขาจะมีปุ่มนะครับ Smart Entry Keyless นะครับล็อกรถปลดล็อกนะครับ เพียงกุญแจอยู่ในระยะแบบนี้นะครับ เราสามารถปลดล็อกรถแบบนี้นะครับ กระจกก็จะกางเองนะครับอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ มีจุดเตือนจุดอับสายตานะครับ BSM มีให้ครบเลยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมและรุ่นยกสูงนะครับ มาพร้อมด้วยชายบันไดแบบนี้นะครับ rack ราวหลังคานะครับ และกันสาดนะครับ ติดตั้งครบนะครับ ทั้งหมด 4 บานเลยนะครับนี่และด้านท้ายนะครับได้นะครับในส่วนของระบบห้ามเบรกนะครับ เป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อแล้วนั่นเองนะครับสีตัวรถนะครับโอ้โหสีต้องบอกว่าบางๆใสๆเลยนะครับคันนี้นะครับริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องมองหลังนะครับ เป็นรุ่นครับ Pajero Sport นั่นเองนะครับ เป็นรุ่นครับ รุ่นท็อปขับ 4 นะครับ 4 wheel drive นั่นเองนะครับฝาท้ายนะครับเป็นแบบธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ และนะครับภายในได้เป็นเบาะหนังนั่นเองนะครับ เบาะใหม่มากนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเบาะเดิมนะครับ ไม่มีช้ำนะครับ ไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับ และเรายังใส่ในส่วนของพรมเข้ารูป 5D นะครับ ใส่ให้รอบคันนะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับเป็นสีดำด้ายครีมสวยๆแบบนี้นะครับ และโครงสร้างด้านท้ายให้ดูเลยนะครับ ให้ดูน็อตนะครับหัวน็อตต่างๆ โครงสร้างต่างๆ ไม่มีขัน ไม่มีถอด ไม่มีขยับนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ไม่ได้สะดวกเดินทางเข้ามานะครับ เราจะรีวิวให้ดูกันทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดแบบช้าๆแบบนี้เลยนะครับ และรถของที่ร้านเราทุกคันนะครับ รับประกันโครงสร้าง ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ มีใบ cer การันตีโครงสร้างให้อีกด้วย และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ โครงสร้างด้านในออปชันด้านในตัวรถกันครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจ keyless มีครบ 2 ชุดนะครับ เพียงแค่เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะครับ นี่เสียงเครื่องแบบนุ่มๆเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวเราเริ่มต้นให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ เขาจะเป็นเบาะหนังแท้สีดำนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าจากศูนย์แบบนี้เลยนะครับ นี่ไม่มีช้ำไม่มีขาดเลยนะครับ และแผงประตูก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับหนังสีดำนะครับ มือจับนะครับจะเป็นสีนะครับสีเงินแบบนี้เลยนะครับ และในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ ให้ดูเลยนะครับ นี่เป็น soft touch นิ่มๆนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ ไม่มีคราบกาวนะครับ และนะครับได้นะครับแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยมาคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่องเก็บของต่างๆนะครับ หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอเดิมนะครับ touch screen นะครับเป็นของ Mitsubishi นะครับ อันนี้เป็นจอเดิมของเขา และรุ่นท็อปขับ 4 ปี 2016 มาพร้อมด้วยระบบกล้องนะครับ 360 องศารอบคันนะครับ เราสามารถกดดูกล้องรอบคันนะครับ หรือเวลาเราใส่เกียร์ R หรือเกียร์ถอยเขาก็จะมีภาพนะครับจากกล้องหลังตรงนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ระยะถอยมาให้ถึง 3 จุดนั่นเองนะครับออปชันมีเดียนะครับพื้นฐานนะครับ ทั่วไปมีให้ครบเลยนะครับ วิทยุ FM AM เชื่อมต่อUSB นะครับ ใส่แผ่น CD DVD Bluetooth ต่างๆนะครับ มีให้ครบระบบความปลอดภัยนะครับ หรือนะครับ และมีในส่วนของแผนที่นำทางนะครับ หรือ Navigator มีให้ครบนะครับ ระบบแอร์นะครับ จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนั่นเองนะครับ สามารถปรับแยกอุณหภูมินะครับ อิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับ และระบบเกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ออโต้นะครับ และรุ่นท็อปนะครับ นี่มาพร้อมด้วยฟังก์ชันระบบขับเคลื่อน 4ล้อนั่นเองนะครับ ใครที่นะครับต้องการฟังก์ชันนี้นะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ นี่ถ้าเราขับบนท้องถนนทั่วไปนะครับ เราจะเลือกมาอยู่ที่อักษรตรง 2H ก็คือขับเคลื่อน 2 ล้อ หรือเราจะเลือกปรับหมุนนะครับมา ขับ 4 นะครับ ขับ 4 slow ต่างๆนะครับ เลือกปรับได้เลยนะครับ นี่ถ้าเราขับปกติบนท้องถนนเราก็เลือกขับ 2 แบบนี้นะครับ ได้เบรกมือไฟฟ้านะครับ และยังมีออปชันต่างๆนะครับ ช่วยลงเนินต่างๆนะครับ มีให้ครบเลย และสำหรับเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้น เลขไมล์ใช้น้อยมากๆนะครับ และรถยังมีประวัติดูแลเข้าศูนย์ตามระยะด้วยนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับ Entertainment นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ ที่พวงมาลัยแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับ และยังมีระบบช่วยในการขับขี่ cruise control นะครับ เกียร์ paddle shift มีให้ครบเลยนะครับ และสำหรับคู่มือการใช้งานนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่มีให้ครบเลยนะครับ เป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ระบบหน้าจอหน้านะครับ หน้าจอเพดานต่างๆนะครับ อันนี้มีให้ครบเลยนะครับ และ สิ่งที่พลาดไม่ได้นั่นคือสมุดรับประกันหรือ book service นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ชมเลยว่ามีประวัติดูแลนะครับ เข้าศูนย์นะครับ เช็คระยะมาตามระยะเลยนะครับ และระยะล่าสุดนะครับนี่หน้าที่2นะครับลูกค้านะครับ เช็คระยะมาที่รอบนะครับ 79,000 นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ ลูกค้านะครับสามารถดูตรงนี้นะครับ เข้าศูนย์ที่รอบถัดไปหรือ 10,000 กิโลเมตรได้เลยนะครับ หรือดูที่ป้ายแขวนที่คอพวงมาลัยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และนะครับพิเศษมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสดนะครับคันนี้นะครับจะมีประกันนะครับประเภทหนึ่งนะครับของบริษัทนะครับเมืองไทยประกันภัยนั่นเองนะครับ จะมีถึง เดือนนะครับเดือน 3 ปี 68 นะครับตรงนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับต้องย้ำเลยนะครับ แต่สำหรับที่ลูกค้าที่ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์อยู่แล้วนะครับ ลูกค้านะครับต้องทำใหม่นะครับ ทุกกรณีอยู่แล้วนะครับ กรณีจัดไฟแนนซ์นะครับ ต้องนับใหม่นะครับ ต้องเริ่มหนึ่งใหม่นั่นเองนะครับ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ให้ดูเลยนะครับนี่ เบาะแน่นเบาะตึงมากนะครับ อันนี้เป็นเบาะเดิมนะครับ มาจากศูนย์เลยนะครับ ไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และนะครับเวลาที่เราจะก้าวขึ้นนะครับ แถวสุดท้ายนะครับ นี่เขาจะพับตีนกาแบบนี้นะครับเขาจะแยกเป็น60 40 แบบที่เราเรียกกันนะครับ แล้วเราก็ก้าวขึ้นนะครับ ไปนั่งแถวสุดท้ายนะครับ ยิ่งแถวสุดท้ายนะครับแทบมีการใช้งานเลยนะครับ เป็นรอยพับเลยนะครับ เหมือนพับไว้อย่างเดียวเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับซุ้มล้อต่างๆนะครับ ไม่มีนะครับรอยขีดข่วนรอยกระแทกแต่อย่างใดเลยนะครับสำหรับคันนี้ และในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับ เราก็ใส่ให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นของใหม่นะครับ อันนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับสำหรับในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับ และนะครับร้านเราทุกคันนะครับรถครอบครัวเราจะสั่งตัดใส่พรมเข้ารูปแบบนี้ให้ทุกคันเลยนั่นเองนะครับ และนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับเขาจะมีทีวีเพดานตรงนี้นะครับ สามารถใส่เครื่องเล่นแยกนะครับ แผ่น CD DVD นะครับแยกจากตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ เขาดีไซน์มาสำหรับรถครอบครัวจริงๆนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับออปชันด้านหน้านะครับ และนะครับโปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และนี่นะครับจะเป็นนะครับโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนั่นเองนะครับบอดี้เดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับร้านเรานะครับกล้าการันตีให้เลยนะครับ และเรายังมีใบ cer รับการโครงสร้างตัวรถให้อีกด้วยนั่นเองนะครับสองฝั่งซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับ และนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับ 2.4 ลิตรนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero นะครับให้แรงม้าสูงถึง 181 แรงม้าเลยนะครับ อัตราเร่งดีนะครับที่สำคัญนะครับ torque ต่างๆนะครับดีมากๆเลยนะครับ และเครื่องนะครับใสสะอาดมากๆให้ดูเลยนะครับ ไม่มีคราบสนิมนะครับหรือคราบนะครับรั่วซึมนะครับของเหลวแต่อย่างใดเลยนะครับ อันนี้นะครับเครื่องเดิมนะครับดีมากๆเลยนะครับ และเวลาปิดนะครับนี่ มือเดียวเลย แค่นี้เองนะครับ และเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมพามาชมพามารีวิวนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับ สวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวเป็นรุ่นท็อปขับ 4 ไมล์หลักหมื่นราคาพิเศษราคาย่อมเยาต้องคันนี้เท่านั้นนะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดไม่บวก VAT ฟรีค่าโอนของแถมจัดเต็ม ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาทผ่อนเพียงแค่ 12,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ และของแถมนะครับจัดเต็มเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับ ฟรีน้ำมันเต็มถังกล้องบันทึกหน้ารถ 1 เครื่อง บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับทั่วประเทศแถมฟรี 1 ปีเต็มและยังไม่พอเท่านั้น เรายังมีบริการหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรไปเลยนะครับ และคันนี้มีการนะครับในส่วนของอัปเกรดช่วงล่างนะครับโช้คทั้งหมด 4 ต้น ยางใหม่โตโยปี 2023 และเรายังอัปเกรดในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เพิ่มไฟ Daytime Running Light เพิ่ม ไฟเลี้ยววิ่งแบบ Sequential นะครับหล่อๆเท่ๆพร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับและนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกมานะครับเรามีไฟแนนซ์บริการนะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการจะส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ง่ายมากๆนะครับสามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะครับ TikTok นะครับเว็บไซต์นะครับหรือจะโทรเข้ามานะครับสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์สอบถามรายละเอียดค่างวดต่างๆนะครับได้เลยนะครับเรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษานะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราก็ทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อให้ใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับลูกค้าจะได้รถสวยสภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับและนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจต้องรีบต้องไวเลยนะครับรถสวยนะครับราคาพิเศษราคาย่อมเยานะครับได้ไมล์หลักหมื่นไมล์แท้เข้าศูนย์ book service กุญแจสำรองต่างมีครบนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับและนะครับวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับให้ทุกช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมารีวิวคันไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ